ช่างไม่ได้เต็มใจ แต่ผมขืนใจช่าง อันนะงงขืนใจช่าง feel แบบมีรถไถมาไถหัวเราอ่ะงั้นตัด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 
Intro มาแล้วจ้า
คือวันนี้เว้ยผมไปตัดผมมา ไม่ใช่วันนี้ดิศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันอังคาร คือวันนี้วันอังคารใช่ไหมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอ่ะผมไปตัดผมมาเว้ยแล้วคือช่างตัดผมผิด <laughs> แต่ดูนี่ อ่ะขึ้นรูปขึ้นรูปเผื่อไม่ชัด ปุ๊บ เท่ปะ คือช่างไม่ได้เต็มใจ แต่ผมขืนใจช่าง อันนะงงขืนใจช่าง คือตอนแรกใช่ไหมผมไปตัดผมแล้วผมแบบเหนื่อยๆนอยๆอะไรเงี้ยก็เออเอาแบบขี้เกียจวันนั้นโดดเรียนด้วยขี้เกียจเรียน <laughs> ก็เลยแบบจะพักอ่ะเออก็เลยแบบเอาเอาลากเอาเอาลากไซ two two block ครับแต่น่าจะลากไซน่าจะเบาผมจะตัดลากไซ two block ก็คือแบบเอาลากไซ two block ครับอะไรประมาณนี้มั้งคือแบบลากไซมันจะผ่อนอ่ะแล้วเขาไม่ได้ยินมั้งแล้วผมก็ไปตัดก็นั่งตึ๊บ ผมก็ไม่ไม่ได้สนใจนะเขาก็มีแบบเหมือนแบบญาติเข้ามาเที่ยวร้านตัดผมเขาด้วยเนาะเหมือนเขาทำออนไลน์เขาทำแบบขายพระขายอะไรไม่รู้แบบโทรแบบโอ้ขอบคุณมากเลยครับอ๋อก็ขอให้เจริญเจริญอะไรสักอย่างแต่เขาขายพระเนาะ <laughs> ก็คือแบบ เก่งเก่งเก่งแต่ก็เหมือนแบบทำให้แบบหลุดสมาธิทั้งคู่เนาะผมก็ไม่ได้สนใจเขาว่าเขาตัดอะไรให้อยู่เขาก็อาจจะแบบความโฟกัสในการสนใจผมน้อยลงอะไรเงี้ยเนาะก็ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าผิดพลาดกันได้แต่ว่าผมก็เหนื่อยผมก็อยากพักนะผมว่าพี่ครับตัดผมไปนั่งเล่นโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะดูดโฟกัสสองผมขอนั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วยได้ไหมครับอะไรเงี้ยเขาก็เออโอเคโอเคเราก็แค่นั่งก้มเขาก้มเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมก้มอย่างแค่นี้ เขาก็ตัดสบายสบายชิวๆของเขาเนาะสักพัก <laughs> ผมก็วางโทรศัพท์แหละแล้วเขาก็ตัดแต่แบบได้ประมาณนึงเขาเห็นผมก็ไม่ได้สนใจนะเขาไถ่เขาอะไรผมก็เออก็ฟินดี <laughs> ใครเป็นว่าแบบเวลาเมื่อก่อนนะแบบตอนเรียนประถมมัธยมอะไรเงี้ยแบบตอนตัดผมเกรียนมันฟินมากเลยนะแต่ออกมามันก็ไม่ค่อยเท่หรอกแต่แบบตอนตัดโคตรฟินอ่ะคือแบบมันแบบอย่างแบบไถแบบปึ๊บมันฟินจริงๆว่าแบบอย่างเงี้ยเหมือนมีคนถูเราอ่ะแบบเกาหัวให้อะไรเงี้ยมันฟินนะเว้ย เกาหน่อยหนมนะหนมนะไม่ใช่แล้วผมเพิ่งนึกได้เฮ้ยทำไมแบบมันโล่งๆหัวจังวะ คือคือเขาเขาเขาเหมือนเขาไถหัวเราด้วยนี่หว่า เขาไม่ได้ตัดแฉบๆปกติถ้าลากใส่เขาจะเอากรรไกรแงบแงบแงบเฉยๆใช่ไหมล่ะแต่นี่คือแบบเหมือนเหมือนคุณคุณว่าเขาจะกลืดหัวเราไปนะฟีลแบบมีรถไถมาไถหัวเราอ่ะงั้นตัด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 ประมาณนั้นเลยแต่เราก็ไม่ได้สนใจไงก็ปล่อยมันไถหัวไป <laughs> มันมันนั้นชิลนะมันชิล เราก็บอกเนาะพี่พี่เอออันนี้อันนี้ทรงอะไรเหรอครับเราก็เราเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยมันผิดหรือเปล่าวะแต่เราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกแย่นะเพราะเราก็เข้าใจว่าตอนนั้นเราน่าอาจน่าจะพูดเบานะเพราะตอนนั้นเราก็แบบ เบื่อแหละก็แบบพูดเบาๆน่าจะพูดเบาจริงๆเราก็เกรงใจเขาเลยนะคนเยอะ เขาบอกอ้าว two block ไม่ใช่เหรอผมบอก อ๋ออ๋อครับเมื่อกี้ผมบอกลากใส่ two block แต่ไม่เป็นไรครับอะไรประมาณนั้นเนาะเขาก็ฮะ อ้าว เขาก็ขอโทษนะแล้วเขาก็บอกเขารู้สึกผิดนะเพราะอันนั้นเขาเป็นแบบทรงแบบเขาไม่ใช่ผู้ชายแท้เนาะเขาเป็นแบบเขาเป็นเพศที่สามเนาะแต่เขาดูแบบคลั่งไคล้การตัดผมมากเขาชอบการตัดผมมากอะไรประมาณนั้นเขาดูแบบ perfectionist ในความชอบของเขาเนาะก็ดีนะแต่เขาก็รู้สึกผิดนะเขาก็ดูน้อยๆเนาะแต่เขาก็ขอโทษผมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมเข้าใจนะเขาอาจจะบอกผิดแต่ก็น่าเลยเนาะผมก็เลยแบบปล่อยเขาตัดไปอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษขอโทษผมหลายรอบแล้วผมก็ไม่เป็นไรเราก็ผิดเองด้วยสักพักผมเพิ่งนึกได้เว้ย ถ้ามันสั้นใช่ไหมมันยาวมันเฟี้ยวเว้ยแต่มันสั้นมันก็เฟี้ยวเว้ยแต่สั้นมันออกแนวเกรียนๆว่าผมดูแล้วมันน่าจะติ่มอยู่นะผมก็เลยเอ้ยฉีกมาหน่อย นึกถึงแบบทรงแบบที่เขาชอบตัดแบบเกรียนๆแบบไถกันอะแล้วแบบทรงแบบลวดลวดลายอะไรเงี้ยแต่ผมด้านข้างผมมันค่อนข้างจะแบบ โล่งไงเพราะฉะนั้นผมน่าจะไถได้อะ ขึ้นภาพปุ๊บ ผมมันเท่อะไรเงี้ยก็แบบตอนแรกใช่ไหมกะจะแบบตื้อเดียวปื้ดเดียวอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาไม่มั่นใจนะผมผมไม่รู้ว่าในวงการตัดผมมันยากหรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดว่ามันง่ายไม่รู้มันยากหรือเปล่ามันมันผมแค่วาดแบบปุ๊บแค่นี้พี่แค่นี้พี่สักพักเขาเขาไม่ได้เออพี่ไม่มั่นใจเลยพี่แบบพี่ไม่มั่นใจในการทำลายอย่างนี้เลยผมก็เออไม่เป็นไรพี่ผมชิวผมเอาทำเรื่อยๆเอาเอาฮาคือกะเอาฮา <laughs> ผมเอาฮาเฉยพี่ <laughs> ก็ก็ถ่าย ก็เขาก็ไม่ถ่ายให้เขาเอ้ยเออเขาก็เอามามืออึ้งไปสักพักเนาะเราก็ตื้อตื้อถ่ายเขาเราตื้อแหละแล้วก็ความจริงเขาไม่น่าจะทำให้นะถ้าสั่งตรงๆแต่เขาน่าจะรู้สึกผิดแหละว่าเขาแบบตัดผิดทรงอะไรอย่างเงี้ยตามที่บอกนะเขาดูแบบเป็น perfectionist ในการตัดผมเนาะเขาเขาตัดดีมากเลยนะเขาแบบซอยแบบโอ้ยตัดทรงนึงแบบอันเนี้ยแค่ two block นะเขาตัดแบบเป็นชั่วโมงอะ <laughs> จริงเขาแบบซอยซอยแบบจิ๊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 บแต่ค่าตัดผมมันก็ไม่ได้แบบสี่สิบห้าสิบบาทอะเนาะก็แบบสองร้อยบอกไปก่อนสองร้อยก็ rate ในเมืองเชียงใหม่อะก็ผมว่าปกตินะในใน rate แถวเนี้ยในตัวเมืองเชียงใหม่อย่างเงี้ยมันมันแพง <laughs> มันแพงเรื่องปกติเนาะแต่มันก็ตัดดีแหละมันไม่ใช่แบบตัดแบบกะโหลกกะลาแบบป๊าป๊าป๊าปอะเนาะพอเขาตัดเสร็จเนาะปุ๊บผมก็หันข้างดูเฮ้ยมันก็ดูดีนะแบบอย่างเงี้ยมันก็เป็นทรงนะเขาแบบทำเท่มากนะผมอาจจะยุ่งยุ่งนะใส่หมวกกันน็อกมา <laughs> ตึ๊บ ปุ๊บเป็นไงเท่นะผมว่าเท่เขาตัดดีเขาไล่เฟดแบบป๊าบป๊าบอะ ขยี้ให้ได้ปะ นี่ โอ้โหมันอยู่ที่เบ้าหน้าเนี่ยน้องก็แบบ พี่ก็แบบค่าตัวยี่สิบล้านแล้วผมแบบผมก็ไม่อยากกลับไปเป็นเด็กนักเรียนอีกครั้งไงเพราะเมื่อก่อนผมค่อนข้างจะติ่มว่ามันแบบเอ้ยเราก็ฉีกไงเราจะฉีกสักพักผมคิดได้เว้ยมันไม่ใช่แค่อย่างนี้ละผมนึกภาพแบบ infinity อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยฟึบ ฟึบอ่ะอย่างเงี้ยฟึบใช่ไหมแล้วมันฟึบอย่างเงี้ยแบบเท่ๆอย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอย่างนี้นะแต่เขาก็เอาแบบผมก็ให้เขาแบบ create ตามแล้วแต่เขาแหละผมก็วาดกระดาษให้เขาดูเฉยๆว่ามันเป็นอย่างประมาณนี้นะเขาก็ดีไซน์ตามหัวผมแหละนะเราก็ตื้อแหละตื้อเขาก็รู้สึกผิดเขาก็ทำให้อืมโหยนึกภาพแบบนางยักษ์ที่รักพระอภัยมณีอ่ะแต่แบบพระอภัยมณีบอกว่าถ้ารักเราอ่ะก็ไปแต่งกับเหนือสุดหล่อคนนี้สิอย่ามาแต่งกับเราเราไม่ชอบเธอแต่เธอไปแต่งกับเหนือได้ไหมถ้ารักเราจริงอะไรประมาณนั้นนางยักษ์ก็รักพระอภัยมณีก็ต้องทำตามพระอภัยมณีถูกไหมก็มาแต่งกับผมผมก็ได้นางยักษ์สุดสวยสุดเอ็กซ์สุดเซ็กซี่มาไว้ในก็โป้
ทุกคนครับระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอเนี่ยมันบ้า
เด็ดมาก เด็ดมากนั่นแหละก็น่ารัก ก็ต้องยอมรับว่านางยักษ์มันน่ารัก ไปเข้าเรื่องเราต่อเขาก็จำใจตัดให้แล้วเขาก็โอ้โหเร่งอยู่นานเลยผมก็วาดให้เขาตอนแรกเป็นเส้นผมจำได้เขายื่นใบเสร็จมาเลยเนาะแบบเป็นใบเสร็จสินค้าอะไรเงี้ยเรายื่นข้างหลังให้ให้ให้เขียนนะตอนแรกผมเขียนอย่างนี้เลยปุ๊บ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะเกือบเกือบเป๊ะแล้วกันนะปุ๊บผมเอ้ยไม่สวย ฆ่าทิ้งแล้วก็ขีดปุ๊บเอ้ยน่าจะได้ประมาณนี้แล้วผมก็บอกเอ้ย แต่กลัวเขาแบบอันนี้คือกลัวเขาทำไม่ได้ไงก็อันนี้ตอนแรกเป็นอย่างนี้กากบาทอันนี้คือตัวเลขตัวเลขที่เขาแบบถ้าเขาทำได้เนาะแต่ว่าถ้าเขาแบบไม่มั่นใจก็ประมาณแค่ขีดเดียวก็ได้อะไรเงี้ยเท่ๆคิดภาพอยู่บนหัวผม ก็ได้จริงๆแล้วก็สวยสวยมากเขาก็ไม่มั่นใจนะเขาแต่เขาก็ทำจำใจทำรู้สึกผิดแหละ <laughs> ไม่รู้มันมันไม่ผมไม่รู้ว่ามันยากหรือเปล่าแต่ในวงการตัดผมผมไม่รู้มันยากแต่ผมในความคิดผมนะผมผมไม่มีความรู้เลยนะผมแค่คิดว่ามันไถคิดว่ามันจะเป็นการไถเฉยแต่เขาไม่เกินคาดผมแต่ผมก็ชอบนะผมนึกว่าแบบแค่แบบเอาแบตเตอรี่มากรีดแบบเป็นทรงแบบกลืดกลืดเฉยๆแต่ไม่ เขาตะไบไหมหรือว่าที่โกนหนวดไหมที่มาคุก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 เวลาโกนผมอะ มาแบบอย่างนี้เลยผมนึกว่าเขาจะแบตเตอรี่กลืดกลืดผมที่ผมคิดว่ามันง่ายเพราะว่าอย่างนั้นแต่เขาไม่เขาแบบมากรีดกลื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 ดค่อยๆแบบซอยยิบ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 แบบอุ้ยลายแค่นี้นะเสียเวลาไปมันแบบสิบนาทีสิบห้านาทีคือแบบนานมากอะ อย่างเงี้ย <laughs> ตอนเขากรีดเขาก็บอกตลอดนะว่าแบบเขาไม่เขาไม่มั่นใจเลยอะดูดิดูพี่ดิผมจำคำพูดนี้ได้ดูพี่ดิตอนนี้พี่ทำงานแบบไม่มีความสุขเลยเพราะผมก็หัวเราะเนาะเขา <laughs> ถ้าผมเราะให้แบบเขาแบบคลายความเครียดนะเพราะผมแบบบอกตลอดนะว่าผมชิวผมชิวไม่เป็นไรพลาดพลาดก็แบบโกนเลยพี่โกนลงแบบข้างๆทิ้งเลยพี่มันก็มันแก้ได้เนาะมันแบบมันโกนได้มันโล่งๆตรงข้างๆมันโล่งได้เนาะมันก็ยังเป็นทรงอยู่เนาะนั่นแหละในใจผมก็เอาฮาผมก็เอามาเอาคอนเทนต์อะตัดเอาคอนเทนต์อะตอนนั้นตอนนั้นคือไม่เอาแล้วเอาคอนเทนต์อะชีวิตนี้คือแบบไม่เอาอะไรแล้วเอาคอนเทนต์อย่างเดียวตอนนั้นอะ <laughs> ก็เหมือนแบบบังคับขืนใจเขาอะก็ขืนใจเขาอยู่อะแต่ก็ทำทำไงได้ก็อยากเท่อยากหล่ออะเห็นแบบวัยรุ่นแบบต่างชาติในยุโรปอะไรเขากรีดกันแต่ก็อยากกรีดอะอายชาโดไม่ใช่กรีดผมกรีดผมแต่กรีดเนื้อออกจากใจกรีดเธอเป็นใครติดตัวมันอยู่ในใจได้ไหม อันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าพี่เขาแบบรู้สึกผิดตอนนี้ก็ยังรู้สึกผิดอยู่นะแต่ว่าผมว่ามันก็สวยอยู่นะก็แบบก็ให้เขาได้ลองนะให้เขาแบบฝึกความกล้าผมจำได้เลยเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเคยทำอย่างเงี้ยมีลูกค้ามาสั่งแล้วลูกค้ามาด่าว่าไม่ชอบว่าทำไม่สวยเขาเลยขาดความมั่นใจเลยตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการไปซ้ำแผลเขาหรือว่าเป็นการเปิดประจุความกล้าของเขาเนาะ <laughs> ผมก็ถ้าเป็นการเปิดประจุความกล้าของเขาผมก็ดีใจมากๆเลยเนาะเพราะว่านั่นคนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะแล้วก็มันก็พัฒนานะแต่เขาดูแบบไม่มั่นใจเลย panic เอาขั้นแบบ panic หน่อยๆอ่ะนั่นแหละเนาะก็นึกภาพแบบ feel แบบ perfect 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 perfectionist แบบ ทำผิดพลาดมาแล้วไม่อยากทำผิดซ้ำอะไรเงี้ยเออแต่ผมว่ามันดีนะมันเท่นะอ่ะขึ้นรูปอีกรอบปุ๊บ นะมันเท่นะรูปรูปนี่คือแบบตัดเสร็จกับหอมาถ่ายเลยเนาะปวดท้องนะตอนนั้นแบบท้องเสียไม่ใช่คนละถ่าย นั่นแหละเนาะประเด็นก็คือผมมันหล่อมันเท่ถ้าพี่เขาดูคลิปนี้อยู่เนาะผมก็อยากจะบอกว่าพี่ก็ตัดเท่อยู่นะผมไม่รู้มันเท่ในระบบงานนี้หรือเปล่านะแต่ว่าหน้าผมว่ามันเท่นะเดี๋ยวดูดิดูกรีดดิผมว่ามันเท่นะ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันก็เท่กว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะเลยดูดิโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายแบบวัยรุ่นแบบซิมบับเวแบบปั๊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 บเอ้ยเหมือนเคบับเคบิบอะไรวะคาบิบเอออย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บ ในแบบ present เขาอะที่แบบปุ๊บปุ๊บ ตัดเสร็จเขาก็ยังไม่มั่นใจนะเขาบอกพี่ก็บอกอยู่เสมอนะว่าพี่ไม่มั่นใจเลยน้องเขาดูแบบ perfectionist ในด้านนี้มากเลยเนาะผมก็เข้าใจเพราะผมก็มีเรื่องที่แบบเมื่อก่อนผมก็ panic หลายอย่างเนาะผมเชื่อว่าหลายคนก็มีแผลใจอยู่อยู่ที่เราจะเผชิญออกมาไหมหรือว่าบางคนก็ไม่จำเป็นต้องเผชิญเนาะก็ทำให้มันทำให้เราไม่มีความสุขอยู่แล้วแหละการเผชิญกับ panic แต่ถ้าเราสู้จนเราสามารถออกหรือเกือบออกจาก comfort zone นั้นได้มันจะรู้สึกดีมากแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องทำใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วแต่นะแล้วแต่ความสุขของคนเนาะแต่ผมใช้บริการนะผมก็ก็อยากได้แบบฉีกออกมาอะไรเงี้ย เขาก็ทำให้ก็ขอบคุณครับถึงมันจะดูเป็นการขืนใจเขาอยู่บ้างอะไรเงี้ยผมก็เสร็จแล้วนะผมก็แล้วก็มีผู้หญิงเข้ามาต่อคิวรอผมอะไรเงี้ยผมก็ปึ๊บปึ๊บผมจำเหตุการณ์อยู่นึกภาพอยู่เนาะปึ๊บปึ๊บผมก็อ่าก็ขอบคุณครับแล้วก็จ่ายตังค์นะเขาก็บอกสองร้อยบาทผมก็สแกนจ่ายปึ๊บปึ๊บใส่ชุดถือกระเป๋าออกไปอะไรเงี้ยแล้วแค่นี้แหละสุดท้ายนี้ใครแบบชอบตัดทรงไหนอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะผมสำหรับผมตอนนี้นะผมชอบ two block ลากไสแล้วก็ถ้าให้เลือกหนึ่งทรงก็คงจะเป็น two block นี่แหละเนาะเท่ผมก็รู้จักทรงผมน้อยเนาะเมื่อก่อนผมตัดแต่ทรงนักเรียนเนาะตอนเป็นเด็กไม่ค่อยกล้าฉีกเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นแบบลองทรงสูงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากนักเรียนเท่าไหร่นักเรียนเท่กว่าเลยครับลองทรงสูงมันนิดเดียวอะไม่รู้จะลองทรงไปทำไมแต่ก็อยากให้ทุกคนกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆเนาะใครแบบไม่เคยอยากลองทรงนี้แต่ไม่กล้าไม่เข้ากับเราหรือเปล่าลองดูเนาะลองดูอ่ะถึงมันจะแปลกผมเข้าใจคนมองแปลกอยู่แล้วแหละถ้ามันแปลกคนยังมองแปลกปกติแต่เดี๋ยวเขาก็ลืมเขาก็กลับไปสนใจตัวเองมันก็เหมือนที่ผมแหละสนใจน้องเพียงคนเดียวแต่หลายคนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ใจพี่ก็มีห้องเดียวแต่มีหลายคนก็รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เปรียบเทียบประมาณนั้นเลยประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแต่ก็อยากให้น้องรักพี่ก็กด sub กด sub ได้ไหม sub แนวอะ subscriber อะ sub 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 แบบอย่างเงี้ย อันนั้นหมูสับ อันนี้แบบสับแบบสามสี่คนอันนั้นแก๊งหมูสับ อันที่แบบอาชาชาชาหม่อมจ้องหมกอันนั้นแก๊ง สามชา นั่นแหละกด sub ด้วย แนวเนี้ยมาพูดด้วยประเด็นความกล้าดีกว่าเนาะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ผมเป็นกำลังใจให้เนาะรูปนี้ไม่ไม่ไม่รู้เรียกพระหรือเรียกอะไรเรียกองค์นี้แล้วกันให้กำลังใจชูสองนิ้วอยู่เนี่ยอ่าให้กำลังใจอยู่นะสู้ๆนะ สู้ๆแค่นั้นเองสู้ๆมันแค่ก้าวออกไปอ่ะเหมือนแบบข้างหน้าแบบเป็นลำธารที่แบบคุณกลัวน้ำมากๆคุณแพนิคน้ำมากแต่มันแค่มันแค่แบบลำธารตื้นๆอ่ะแค่เหยียบเข้าไปอ่ะคุณแค่เหยียบก้าวเหยียบเข้าไปอ่ะคุณจะก้าวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นเนาะขอให้คุณกล้าแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องกล้าแล้วไม่กล้าแล้วมีความสุขก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชีวิตต้องเดินต่อไปขอให้กล้าครับสู้ครับสู้สู้สู้นั่นแหละสองนิ้วเนี่ยสู้สู้ สู้สู้ สู้ สู้สู้สิสู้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  ฉกฉกนะฉกนะฉกฉก